ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งทำให้คุณหนึ่งนั้นหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้และบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณสองนั้นสบายอกสบายใจดีแต่ว่าหากคุณสองนั้นปล่อยวางในเรื่องที่กังวลได้หรือเรื่องที่คิดอยู่ในใจได้ก็จะถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งสำหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบตัวไปหมดนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณสามนะครับทำให้คุณสามเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบนั้นมีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นได้รวมไปถึงมีปัญหากับคนรักขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณสามใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆย้ำนะครับว่านิดหน่อยกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารทั้งที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า รวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบก็จะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงความรักก็จะราบรื่นดีถือว่าวันนี้สบายใจดีและที่สำคัญคนโสดก็จะรู้สึกสบายใจครับหากมองข้ามสิ่งต่างๆไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณ5จะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามจะทำให้คุณ5นั้นเครียดได้นะครับหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้คุณ5ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลณใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6นะครับจะวุ่นวายกับคนรอบข้างเล็กๆน้อยๆนะครับย้ำว่านิดหน่อยเท่านั้นกับคนรอบข้างคนรอบกายทางพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทางที่มีอายุมากกว่าหรือมีอายุน้อยกว่าและจะทำให้มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสบายใจดีบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางในวันนี้ก็เป็นได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณ7จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายเหนื่อยทั้งกายและใจนะครับและมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณ7ค่อนข้างหงุดหงิดหัวเสียใจร้อนอารมณ์ไม่นิ่งขอให้มีสติตั้งรับดีๆนะครับคุณ7เคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ8จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆย้ำนะครับว่านิดหน่อยกับคนรอบข้างคนรอบกายเท่านั้นนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับรอยของกำนันมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ของบางอย่างที่อยากได้ก็อาจจะได้ซื้อในวันนี้นะครับทำให้คุณ8นั้นเหนื่อยแต่อารมณ์ดีสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ8เลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆเลยนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติตั้งรับนะครับเคล็ดลับครับคุณก้าวใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์จะเจอเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาคุณศูนย์ก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณศูนย์สบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้คุณศูนย์สบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ